ถ้าบ้านวินเซนต์พูดได้อยากจะบอกอะไรกับเรา
ก็เริ่มเลยสิ
ไหนๆก็ได้ work from home ทั้งที อยากมีสมาธินั่งทำงานด้วยนะเนี่ย
อยากโฟกัสเมื่อไหร่เราก็จะช่วยเงียบเพราะเราสร้างด้วยอิฐมอญแดงทั้งหลังไง
วันนี้รับงานลูกค้ามาจะได้แสงสวยๆไหมเนี่ย
หันหาแสงหน้าต่างไว้ เดี๋ยวเราช่วยให้แสงสว่างพอดีเอง
แล้วถ้าฉันจะขยับขยายเนี่ยจะมีพื้นที่รองรับให้อยู่ยาวๆได้ปะ
เนื้อที่เริ่มต้น 20 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำโตไปด้วยกันได้สบาย
แล้วถ้าอยู่ๆเกิดอยากเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ขึ้นมาล่ะ
หายห่วงเลยล่ะ การมุมทำงานสตูดิโอ โซนอ่านหนังสือได้สบาย ชีวิตเปลี่ยน เราปรับตาม
แล้วเรื่องความสะดวกปลอดภัยล่ะ
สบายใจได้ เรามีระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง อุ่นใจหายห่วง
แล้วถ้าฉันเหนื่อยๆเนี่ยทำยังไงดี
เดินสวนวิ่งเบาๆ แล้วกลับมาชิลกับเราได้เลย
แล้วเธอจะดูแลเรายาวๆได้ไหม
หน้าที่เราคือคอยดูแลเธอทุกวันอยู่แล้ว อย่าลืมมาหาเรานะที่ EZZEN ปิ่นเกล้าศาลายา